ถ้าพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนนึกถึงและก็อยากไปกันมากที่สุด คงหนีไม่พ้นวัดเรืองแสงหรือว่าวัดภูพร้าวนะครับ แต่ทุกคนทราบหรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่วัดภูพร้าวแล้วก็เส้นทางขากลับเนี่ยยังเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ร้านอาหารที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับ วันนี้ ProGraphics on Tour จะพาคุณไปกินเที่ยวแบบครบๆแล้วก็จบที่วัดเรืองแสง ส่วนจะไปที่ไหนกันบ้าง ตามมาเลยครับ ครับจุดแรกนะครับเราก็จะพามาหาอะไรทานอร่อยๆกันที่นี่นะครับตลาดโต้รุ่งทุ่งศรีเมือง ที่นี่นะครับเป็นตลาดโต้รุ่งขนาดใหญ่ของเมืองอุบลนะครับแล้วที่นี่ก็จะมีอาหารสตรีทฟู้ดนะครับนานาชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นไทยจีนอีสานนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารเวียดนามที่เป็นที่ขึ้นชื่อของเมืองอุบลนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับเปิดขายกันตั้งแต่4โมงเย็นจนถึง5ทุ่มนะครับถ้าใครที่มาเที่ยวเมืองอุบลแล้วมื้อเย็นไม่รู้จะไปทานอะไรดีนะครับก็แนะนำที่นี่ครับตลาดโต้รุ่งทุ่งศรีเมือง ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับกลิ่นอาหารเริ่มโชยมาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานข้างในกันดีกว่าครับ ไปครับ ไส้รวมใส่ไข่อันหนึ่งครับพี่ เมนูนี้ก็คือขนมปังไส้ปาเต้เป็นอาหารเวียดนามหาทานได้ยากนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสตรีทฟู้ดสไตล์เวียดนามแล้วก็นานาชาตินะครับ มีทั้งก๋วยจั๊บยวนหมูสเต๊ะนะครับชุดใหญ่เลย หิวมากเลยครับ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะครับหิวมากครับ ครับ ตอนนี้ก็ลาบเป็นหน้ากลองนะครับ ของคาว ตอนนี้อิ่มแล้วครับ เราไปหาเมนูของหวานทานต่อกันดีกว่าครับ น้ำแข็งใสดีกว่า ตอนนี้ก็อิ่มท้องทั้งของคาวและของหวานนะครับ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ พรุ่งนี้เราจะได้เดินทางกันแต่เช้า อรุณสวัสดิ์ครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราก็กลับไปนอนอย่างเต็มอิ่มแล้วนะครับ เช้านี้เราไปลุยกันต่อนะครับ จุดแรกที่เราจะไปแวะกันก็คือทะเลครับ อย่าเพิ่งงงนะครับว่าทำไมอีสานถึงได้มีทะเล ที่ที่เราจะไปกันเนี่ยเขาเรียกว่าพัทยาน้อยหรือว่าพัทยาอีสานนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับที่นี่ครับพัทยาน้อยหรือว่าพัทยาอีสาน ที่นี่จะเป็นทะเลน้ำจืดขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในเขื่อนสิรินธรนะครับ แล้วก็ที่นี่เองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าเป็นทางผ่านสำหรับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเขื่อนสิรินธรแก่งตะนะ หรือว่าวัดภูพร้าวที่เรากำลังจะไปกันนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยชาวบ้านเองก็ยังมาปลูกแพนะครับ เพื่อทำเป็นร้านอาหารต่างๆ มากมายนะครับ สามารถมารับประทานอาหารที่นี่ก็ได้สำหรับใครที่ผ่านมาแถวนี้นะครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมบรรยากาศของพัทยาน้อยกันนะครับ ครับถ้าเราจะไปวัดเรืองแสงนะครับก็ควรจะไปหลัง 5 โมงเย็นนะครับตอนนี้เรากำลังจะออกจากพัทยาน้อยนะครับก็แนะนำว่าเราน่าจะไปหาที่พักกันก่อนดีกว่าครับไปครับ ครับก็มาถึงที่พักของเราในคืนนี้แล้วครับผมเลือกที่นี่ครับโรงแรมทอแสงเฮอริเทจโขงเจียมนะครับที่นี่ห่างจากวัดภูพร้าวแค่ 25 นาทีแค่นั้นเองแล้วก็ที่นี่เป็นโรงแรมหรูที่อยู่ติดริมน้ำโขงนะครับ ด้านหลังของผมเนี่ยก็เป็นดินแดนของสปป.ลาวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปจิบกาแฟรอเวลาที่เราจะไปวัดภูพร้าวกันในช่วงเย็นนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆกันที่วัดภูพร้าวดีกว่าครับไปครับ ครับในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่นี่ครับวัดภูพร้าวหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะครับ สวยงามอลังการมากเลยใช่ไหมครับนี่คือแค่ด้านหน้านะครับแต่ว่าไฮไลท์จริงๆของที่นี่จะอยู่ด้านหลังอุโบสถครับที่เป็นรูปปั้นของต้นกระประพฤกษ์แล้วก็เรืองแสงได้ในยามค่ำคืนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยฟ้ามันยังไม่มืดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมความสวยงามในอุโบสถกันก่อนดีกว่าครับ สำหรับตัวพระอุโบสถนะครับก็จำลองมาจากวัดเชียงทองประเทศลาวนะครับส่วนเสาแต่ละต้นเนี่ยก็ลงลวดลายด้วยมืออย่างปราณีตนะครับตามคติของบัวสี่เหล่านะครับจะเห็นได้ว่าลวดลายที่ลงมาเนี่ยสวยงามวิจิตรการตาจริงๆครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระประพฤกษ์ที่จะเรืองแสงในเวลากลางคืนนะครับจะเห็นได้ว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับติดด้วยกระเบื้องโมเสสทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับเป็นฝีมือช่างที่ปราณีตมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปต้นกระประพฤกษ์ที่จะเรืองแสงในตอนกลางคืนนะครับมันจะได้ภาพที่เรืองแสงสวยงามยังไงนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ตอนนี้ต้นกระปพฤกษ์ก็เรืองแสงแล้วนะครับ แต่นอกจากต้นกระปพฤกษ์แล้ว ตามพื้นรอบๆพระอุโบสถก็เรืองแสงสวยงามไม่แพ้กันนะครับ ตอนนี้เราก็มีทริคพิเศษสำหรับการเพิ่มพลังงานให้กับสารเรืองแสงนะครับ ถ้าใครมีไฟมาด้วยหรือว่าถ้าไม่มีก็โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ฉาบไปเลยครับ ถ่ายเทพลังงานไปแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ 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 เรียบร้อย ลองดูครับ เห็นไหมครับ หลังจากเล่นอะไรสนุกๆกันเสร็จแล้ว ผมก็ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับ อ้าว สวัสดีครับ เมื่อคืนเราก็ได้ภาพสวยๆจากวัดภูพร้าวกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเราได้ภาพของทางช้างเผือกด้วย ซึ่งปกติเนี่ยทางช้างเผือกในฤดูนี้เราไม่ได้หาถ่ายกันง่ายๆ เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูฝนจะมีเมฆค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยอากาศเป็นใจมากนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศดี เราก็เลยได้ภาพสวยๆของวัดภูพร้าวคู่กับทางช้างเผือกด้วยนะครับ แต่ว่าทริปของเราเนี่ยยังไม่จบนะครับ เรายังมี 2 จุดที่เราจะไปแวะกันในวันนี้นะครับ ไปกันเลยครับ ครับที่นี่ก็เป็นร้านกาแฟเชิงเกษตรนะครับ อารมณ์เหมือนเรามานั่งเล่นอยู่ในฟาร์มนะครับ แล้วก็ที่นี่มีทั้งเมนูของคาวแล้วก็ของหวานในราคาที่เป็นกันเองนะครับ หรือว่าถ้าใครจะแวะซื้อของฝากของที่ระลึกก็มาแวะซื้อที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างให้เราซื้อกลับบ้านได้นะครับ ถ้าใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ที่นี่วริจจิตราคาเฟ่ครับ ครับเมื่อวานที่เราไปถ่ายรูปทางช้างเผือกนะครับ ก็มีรูปหนึ่งที่มันน่าประทับใจมาก ผมคิดว่ารูปนี้จะเอาไปปริ้นขนาดใหญ่แล้วก็ใส่กรอบเพื่อเป็นที่ระลึกกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรไปสั่งที่ร้านให้เขาทำให้แล้วเดี๋ยวเราแวะเข้าไปรับกันดีกว่านะครับ ครับและจุดที่ 2 ที่เราจะแวะกันในวันนี้นะครับก็คือร้านแสงทิพย์โฟโต้ครับที่นี่นะครับก็จะเป็นร้านดิจิตอลแลบอยู่ในอำเภอตระการพืชผลนะครับที่นี่จะมีบริการทั้งถ่ายรูปหน้าตรง 1 นิ้วและ 2 นิ้ว หรือว่าถ่ายรูปหมู่ ถ่ายรูปนอกสถานที่นะครับและที่สำคัญที่เรามาที่นี่ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาตัดกรอบเองครับเขาสามารถที่จะขยายรูปขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ใส่กรอบให้เราได้เลยนะครับ ไปกันครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้ารับบริการอะไรดีคะ
มารับรูปที่สั่งพี่เหล่งไว้ครับ
อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อ้าวพี่เหล่งสวัสดีครับ
เนี่ยลูกค้ามาเอารูปค่ะ
โอ้โหสวยงามมากครับ แล้วพอดีพี่มีรูปในมือถือที่ไปเที่ยวมาครับอยู่เพียบเลยอยากจะอ่านรูปเพิ่มเนี่ยทำไงดีครับ
มีขนาดแนะนำนะคะ ก็จะเป็นรูปโพลารอยด์ค่ะ ขนาดเล็ก size mini นะคะ ตอนนี้กำลังฮอตฮิตกันเลย add ไลน์ส่งได้เลยนะคะ
ก็ได้ภาพกันมาแล้วนะครับสีสันสวยสดใสถูกใจมากเลยครับ ครับก็จบกันไปแล้วสำหรับทริปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท VMountandTrim นะครับที่ช่วยให้ทริปดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ